ผสมยาฆ่าด้วยไง
สมที่
โอ้โห จี้ตูดคนฉีดยาคุมเลยอะ โอ้โหแน่นอน
เดี๋ยวค่อยเบิ่งถ้าคนจะเอาท่อนมันน่ะตีกล้วยมันเนี่ย
<laughs> ป้าอย่าทำจังสั้นด้วยล่ะ โอ้ยครับ
พอยกรอบปุ๊บเขาก็ต้องฉีดยา ก็ฉีดไม่ทันเองนี่คือ
อืม
นี่ก็ต้องตามไปฉีดยาอีกคือเก่า ต้องรอคนฉีดยา ก็รถฉีดยาอยู่นี่อ่ะ
ใช่ใช่ ทนเอาหน่อยแต่ใช่นี่ <laughs> คนเสียบมัน โอ้ <laughs> เมายา ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ YouTube น้องใหม่ Channel น้อยใหม่ Channel ครับ ครับสวัสดีครับ สุดยอด ลุย